สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่านแอป K plus ของธนาคารกสิกรไทย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทุกวันนี้นะครับมิจฉาชีพมีเป็นจำนวนมาก จนพวกเรานะครับไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่าของจริงหรือของปลอมนะครับ กว่าจะรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็เงินก็เกลี้ยงบัญชีแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่านแอป K plus ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้เราทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราเปิดแอป K plus ขึ้นมาแล้วกดตรงที่เมนูอื่นๆ กดคำว่าตั้งค่า แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ กดตรงที่เมนูแอปพลิเคชัน กดตรงที่แจ้งเตือน เลือกการแจ้งเตือนผ่าน K plus เลือกแจ้งเตือนเงินเข้าออกบัญชี ให้กดปุ่มเปิดได้เลยนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เมื่อเราตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลามีเงินเข้าออกจากบัญชี ระบบจะแจ้งเตือนผ่านแอป K plus ทันทีนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่านแอป K plus ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ